เชื่อว่าหลายคนนั้นยังคงตามกันต่อนะฮะเกี่ยวเรื่องของพลายศักดิ์สุรินทร์ครับผมที่กลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยครับล่าสุดนั้นนะฮะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากอดีตเจ้าของพลายศักดิ์สุรินทร์ครับที่บอกข้อมูลบอกว่าจริงๆแล้วพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นถูกดูแลเป็นอย่างดีขณะที่อยู่ประเทศศรีลังกาครับโดยเจ้าของเดิมนี่นะฮะก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ครับเกี่ยวกับเรื่องของพลายศักดิ์สุรินทร์ครับที่หลายคนมองว่าการที่พลายศักดิ์สุรินทร์ไปอยู่ที่ประเทศศรีลังกานั้นถูกใช้งานถูกทรมานจนทำให้ถูกนำตัวส่งกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยนั่นเองครับโดยข้อมูลเปิดเผยครับว่าพระที่ดูแลพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นนะครับมีความกรุณาเมตตาช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เป็นอย่างมากครับซึ่งสังเกตได้จากบุคลิกและก็งาของช้างนั่นเองครับซึ่งหากช้างนั้นนะครับได้รับการดูแลอย่างดีจะมีความยาวของงาที่ยาวมากขึ้นซึ่งสังเกตได้จากพลายศักดิ์สุรินทร์ครับในขณะที่ไปจากประเทศไทยนั้นนะฮะจะมีความยาวของงาไม่ยาวเท่าปัจจุบันครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีโดยสาเหตุที่แท้จริงนะครับที่ทำให้พลายศักดิ์สุรินทร์นั้นบาดเจ็บนะฮะเนื่องจากควานช้างคนเก่านะครับได้เสียชีวิตลงผนวกกับควานช้างคนใหม่นั้นนะครับไม่รู้จักวิธีในการดูแลช้างตกมันครับทำให้ต้องส่งกลับมาไทยนั่นเองโดยในขณะนี้นะครับภาพที่เปิดเผยออกมานั้นนะครับพ่อพลายมีความสมบูรณ์ดีและก็มีการตอบโต้ในขณะที่ควานช้างคนไทยนั้นนะครับก็ได้พูดภาษาไทยซึ่งพ่อพลายนั้นก็ตอบรับเป็นอย่างดีครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะในการรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ต่อไปครับหลังจากนี้นะครับจะมีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับพลายศักดิ์สุรินทร์นะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ